ผมต้องเห็น breakout ใส่หน้ากากนะครับ ก็เร็วๆเนี่ยแหละ ไม่นานไม่นานประมาณแค่ ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งหรอกไม่ถึงเดือนหนึ่ง ก็ต้องทำสีเนาะทำสี ก็หิงก็บอกว่า คันที่สองของประเทศไทย เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ใช่จริงเปล่า เอกครับบอกว่า breakout นะครับ ก็ กำลังจะแปลง ไอ้ลูกพี่บอกว่า เป็นคันที่สองของประเทศไทยเนาะ เพราะว่า คันที่หนึ่งก็มีแล้วแหละ โอเคเราจะไปดูกันเลยว่า วันนี้ ยังไม่ได้ทำเนาะเขาแค่ มารอดูมั้ง
โอ้โหมึงไม่ต้องแต่งตัวเต็มยศก็ได้ กูจะไม่เอาซูซูกิพันสี่ออกมาอยู่แล้วเมื่อกี้
ได้ยางระเบิดสวัสดีครับ
ครับ นี่ ขามันอยู่นี่
อะไร
เนี่ยไฟ บล็อกมันอยู่นี่
ไอสัตว์กูบ้านนอกอีกแล้ว
เออแล้วเอาไปติด ตรงนู้น
เป็นรอโปรเจคเตอร์ใช่ปะ
อืม
เนี่ย
สามดวง
เตอร์อยู่นี้
ไฟสูงอันหนึ่ง
กูจะดูอยู่ว่าเขาจะให้ใส่ยังไง
มึงของโคมใสและมึงถอดหมวกมาได้แล้วเอากล้องมาอย่างเดียว
ขี้เกียจถอดกล้อง
เย้แม่งมี daylight ด้วย เพิ่งเห็นงอ
เอาประกอบใส่แล้วเหมือนกัน
เป็นไฟปะไอ้ขาวๆเนี่ยเป็นไฟปะ
อืม ใช่เป็นไงข้างๆนี้เป็นไฟด้วยฮะ
อืม
เนี่ย
ไหนวะ ไหน ใช่
เฟี้ยวเลยนะ โคตร โคตรกระดอ
ไอ้นี่คืออะไร
ไอ้ที่สวมบนไฟไง
อ๋อ ชิ้นเล็กใช่ปะ ทำไมไม่เงา
ไม่เงาเขาเส้นบน
ลองใช้แค่นี้ก่อนไหม
ได้ไหม
พวงมันเยอะนะไอ้สัตว์
อะไร ครับ เนี่ยพี่กำลังจะฟิตเนี่ยประกอบใส่เลยแหละ เดี๋ยวนะพี่แป๊บนะ รูปซ้ายมือใช่ไหม อ่าวง เอามือขวาถือเก็บก่อนอ่ะเริ่ม คอยืด
อ่ะ
ครับ
อ่ะปึ๊บ หน้ากาก
อ๋อประกบหน้ากากอีกทีหนึ่ง
นี่ไงมันจะเข้ารูนี้
มัน นะโอเคขอยื่นหน้ากากแล้วก็ตัวนี้ปิดจากด้านนอกอีกทีอ่ะผมเข้าใจแล้ว แล้วก็ร้อยน็อตเข้าไป ก็เฟรมเดียวกันแหละปากเขาบอกว่ามึงคอยื่นกว่าชาวบ้านเขาไอ้เหี้ย
มันเหมือนมันก็เหมือนจะยื่นนิดเดียวอ่ะไม่เยอะแล้วล้อมันเล็กไง
เพราะว่าเนี่ย
มันเลยเหมือนจะเยอะ
มันเป็นเฟรมเดียวกันหมดเลย
เป็นเดียว แต่ยื่นมายื่นเพราะว่า
เออทำไมมันถึงยื่นวะ
มันเบนนิดนี่พอทรง
แล้วมันเบียนได้ไง
เบนที่ตัวแผงคอ
แผงคอตรงเนี้ยเหรอ
อืม ใช่เบนที่แผงคอ
ไหนไหนลองเฮียจับยึดหน่อยดิจับจับยึดสี่สี่รูให้แน่นหน่อยผมจะลองแผงคอ
ไม่ใช่
เหรอ โดนไอ้เหี้ย
ตรงนี้
ที่แผงคอกว้างนะ
ก่อนเลย พอใส่หน้ากากเสร็จแล้วเข้าท่าหน่อยดูมือใหญ่ไปหน่อย
ดูรอหน่อย
หล่อนะเนี่ย
เออคันแรกไอ้สัส แล้วจะเป็นคันเดียวแล้วไม่รู้นะ
ไหน
ยังไม่ได้ติดคิว
บอกว่าคันที่สองไม่ใช่เหรอ
อ๋อคันแรกที่ญี่ปุ่นนะ
<laughs>
มัน
ท้ายอะ
ท้ายอะ ท้ายแต่งเรือกัดตูสามัน
เอาเอาไว้ก่อนไหม
ฮะ
เอาไว้ก่อนไหมลองลองใส่หน้ากากก่อนแล้วก็ลองดูท้ายสร้างว่ามันเป็นยังไงได้ส่งปะ
ไม่ได้
ไม่สวย
ไม่
ไม่สวยท้ายมันโล่งเกิน
ท้ายมันวัยรุ่นเลย
อืม แล้วพอใส่หน้ากากเสร็จแล้วหุ้งพลาสติกหุ้มชุบต้องใส่ปะ
ใช่ดิกูซื้อมาแล้วไอ้สัส
ไม่ปิดปิดปะ ปิดปะหน้ากากมาปิดโชว์ปะ
ไม่ปิดจะโผล่แค่นี้
เดี๋ยวก็รู้
ตอนนี้ไม่เห็น
อ๋อ
เดี๋ยวก็รู้
ใส่ทีเดียวเลย
เนี่ยเดี๋ยวก็ลองใส่ดูเนี่ย ใส่ปุ๊บแล้วกูวิ่งข้างล่างไม่มีไฟอะไรไอ้สัส
โอเคยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ
So.
And got so far, but in the end.